แรงเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี ต่อแก๊สจากถังปิกนิก ไปใส่ พวกเตา เค บี ห้า หรือเตาแม่ค้าหรือหรือเตาบ้านก็ได้ครับ พวกเนี้ย เนี่ย ถังปิกนิกเนี่ยต่อได้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าต่อได้หรือเปล่า บางคนก็ยังไม่รู้ แต่บางคนก็รู้แล้วครับ เผื่อว่า ใครที่ไม่รู้ครับ มาดูวิธีการต่อ อันดับแรกเราต้องมีตัวนี้ครับ ตัวแปลง มันจะสามารถหมุนเข้า หัวปิกนิกได้เนี่ยไอตัวเล็กเนี่ยหมุนเข้าไปได้แล้วเราก็ต่อจากตัวนี้ มาเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูเลยครับ นี่ครับ อันนี้ผมหมุนไว้แล้ว หมุนสายไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะต่อสายตัวนี้เข้าไป ต่ออย่างนี้ครับ เตาบ้านก็ทำได้นะครับ เตาบ้านก็เหมือนกัน เราแค่เปลี่ยนหัวเนี้ย ก็เปลี่ยนเป็น หัวของเตาบ้านก็ต่อได้แล้วครับ บางคน จะขายของแบบเลิกเริ่มแรกๆอะไรแบบนี้ก็ยังไม่มี พวกถังแก๊สถังใหญ่ถังสิบห้าโลเงี้ย เรามีปิกนิกเราก็ หาซื้อพวก ให้ตัวแปลงนี้มาครับ เนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็มาใส่แล้วก็ต่อได้เลย เผื่อบางคนอาจจะ แรกๆก็จะลองขายของก็จะลองก่อนอะไรแบบนี้ยังไม่ต้องลงทุนเยอะ ก็มีครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เนี่ย แล้วก็หมุนเลย มาแน่นเลย แล้วเราก็หมุนหัวนี้ได้เลย เพราะมันเป็นหัวอยู่แล้ว อ่ะลองเลยครับ อ่ะลองดูจะแรงไหม แรงเหมือนกันนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับง่ายๆหาซื้อตัวตัวแปลงเนี่ย มาใส่แล้วก็ ต่อได้เลยไม่ว่าจะเป็นเตาบ้านก็เหมือนกันเตาบ้านก็เปลี่ยนแค่ตัวเนี้ยเปลี่ยนแค่หัวตัวนี้เป็นของเตาบ้าน ก็มาต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ อย่าลืมใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณมากครับ